ครับผม ทีมไม่เป็นแล้วนักรบนำโดยโพซ่านะครับผมจีนครับไอเกียครับเพื่อนล่ำครับผมไลออนนัทเทพนะครับผม ที่หนึ่งครับเซฟสุดซอสเซฟจินและลิตเติ้ลแคทนะครับผม สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวผมขอจับภาพ ตีหอกก็ได้ครับโดดเข้าไปตรงกลาง
此地亦是天下，
โดดไม่ถึงโดดเข้าไปอีกทีนึงและสับเข้าไปหนึ่งทีนึงและกลางวงครับผมพยายามที่จะจับเอาไว้ครับจับเพื่อนเอาไว้ครับผมแต่ตอนนี้
而怒潮必争天下。
天叶盟的燎原之志，
ยังตายล่วงไปแล้วครับผมและตอนนี้ครับผมทางชื่อจีนนะผมยังไม่ได้อะไรครับผมแต่ตอนนี้ขอ
天下无人可挡。今日且拔剑一试。
มาที่มิมี่ครับ มิกำลังโดดหอกหาเหยื่อครับผมแต่ยังหาไม่ได้นะครับยังจับใครไม่ได้นะตอนนี้ครับผมซึ่งกำลังวิ่งโซนนอกอยู่นะตอนนี้นะครับผมและตอนนี้ครับผมยังครับตีหอกกลับมาแล้วก็ดึงเข้าไป5คนครับผมอยู่กับตัวเองดึงไหวไหมไม่ไหวครับ damage ของฝั่งตรงข้าม สูงเกินไปครับผม นะฮะ โอเคกลับมาที่ฝั่งทาง jiritsu ครับผมเปิดลามครับผมวิ่งหาเหยื่อครับผมและเดินตามเพื่อนไปแล้วตอนนี้ผมปาเหรียญเข้าไปยัดหน้าแล้วก็แตกไปครับยังไม่แตกครับผมแล้วก็กลับมารวมตัวที่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ และตอนนี้ครับผม ทางฝั่ง ครับผมทางฝั่งเฟอร์ล่าครับผมวิ่งหาแล้วมีคนเดียวแบบนี้ทางฝั่งชื่อจีนยังไงครับยังไงครับ4 รุม 1 4 รุม 1แล้วหายไปครับและตอนนี้ครับผม ตรงนู้นมีจลาจลกันครับผมและตอนนี้ครับผมเฟอร์ลัมกำลังโดนดูดและตอนนี้ครับผมลิตเติ้ลแคทกำลังฮิวอยู่ด้านข้างฮิวอยู่ด้านข้างไอเกียขึ้นไลท์ทีมไทย 20 ไปเลยครับผมแล้วเฟอร์ลัมตอนนี้
此地剑气有变，想必高手幻影将至，此正为夺胜之机。
ดาบกล้องทั่วล่าไป25แล้วครับผมตอนนี้และ ตรงนี้ครับลำอยู่ตรงกลางครับผมชื่อจีนครับหมัดสายแทงครับผมและดึงไว้และโดนดูดอะไรก็ไม่รู้กระตุกตัวออกไลอันยิงฟรีอยู่ด้านหลังครับตอนนี้และทางชื่อจีนที่ผมโดดเข้าไปเพื่อป้องกันบอสครับแต่ยังมารุมมาตุ้มอยู่ด้านขวา อยู่ด้านซ้ายล่างครับผมและตอนนี้ผมยังขวดอยู่ตรงนี้และตีที่ชนะน่าจะเป็นตีของ jiritsu ครับผมในตอนนี้ครับผมและยังผลมารุมมาตุ้มอยู่ตรงนี้และขอเดิน jiritsu นำอยู่ 4,100 ครับผมและทาง ฝั่ง เสือหลังครับตอนนี้อยู่ 3,200 ครับซึ่งแต้มตอนนี้ยังตามไม่ทันนะผมและทางพี่หมัดเขาโดดไปหาไปอี้หลิงครับผมและตรงนี้ครับผม 2-1 2-1 2-1 ครับปล่อยเพื่อนมารุมมาตุ้มอยู่ข้างในครับและ 3-1 ดึงเพื่อนไว้ครับให้เพื่อน ตีบอสอย่างชิวๆครับผมและตอนนี้ยังไงมีเพื่อนพยายามดึงทางฝั่งเสือสันหลังบอกขอเข้าไปหน่อยนะครับผมและตอนนี้ไม่ได้เข้าครับผมและตอนนี้ยังมารุมตุ้มอยู่ยังโดดอยู่ขอเข้ามาหลุดเข้ามา2คนครับเป็นหอก นะครับผมแล้วตอนนี้บอสก็ยังยืนนิ่งๆอยู่บอสยังมีเลือดอยู่ 91% ครับยังไม่มีใครตีครับผมและตอนนี้ยังคุมกันสถานการณ์เชิงอยู่ตรงนี้อยู่นะครับผมและตอนนี้ยังตีหอกโดดเข้ามาข้างหลังครับผมสำหรับชื่อจีนครับผมพี่จีนเขากระโดดตุ้งตั้งและตรงนี้ครับผมลำอยู่ครับเคนจิพยายามลำครับและเพื่อนเพื่อนโดนขังอยู่ข้างในตรงนี้ยังไงครับไฟนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับไฟนี้ทำอีใครชนะเนี่ยสามารถไปตีบอสได้ฟรีๆเลยนะครับผมและตอนนี้เหมือนทางฝั่ง jiritsu จะเหลือเยอะกว่านะครับผมและเขาตัวเขาละลายหายไปเยอะกว่าและเหลือคนเดียวตรงนี้ครับผมยันอยู่ตรงกลางครับผมและตรงนี้ผมทาง ชื่อจีนครับผมตีและตีหอกเดินเข้ามาย้ำครับพยายามย้ำพยายามตีพยายามตีพยายามซัดเข้าไปและพยายามดึงดึงดึงสองตัวขอสองตัวขอสองตัวแล้วก็เดินออกมาครับผมเพื่อที่จะตีบอสตรงกลางหรือเปล่าเอ่ยทางชาวบ้านหนึ่งครับชาวบ้านหนึ่งยืนแข็งอยู่ตรงกลางครับยืนทื่อครับผมโดย skill อมตะครับผมและตอนนี้ครับผมทางพิบัติคนนี้เขาแข็งมากเลยนะครับผมและตอนนี้ครับผมยังดึงยังดึงพยายามทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ตีบอสนะครับผมและตอนนี้ครับผมยังเดินออกมาหาทางอยู่ครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นบ้างครับทางซอรี่ครับผมพยายามคุ้มกันบอสอย่างเต็มที่อย่างแน่นหนานะครับผมของทาง jiritsu ครับผม และตรงนี้ด้านหลังเปิดครับผมซากามิเดินเข้ามาฮิวเพื่อคุ้มกันเพื่อนครับและบอสกด ulti skill เพื่อให้ตัวคนกระเด็นครับผมและกระเด็นลงไปตรงนี้ สามารถขัดจังหวะได้นะครับ และหอกดึงมาครับผมพยายามที่จะเอาบอสให้ได้นะครับผมนะช็อตนี้ครับผมและเหมือนทางของทางฝั่งสื่อสันหลังนี่จะเหลือน้อยคนลงไปแล้วนะครับ และตรงนี้ทางซอรี่ดึงมาดึงมาแล้วก็ขี่ม้าควบหาวิ่งเข้าหาเพื่อนครับผมเพื่อที่จะเก็บกระบี่ครับผมที่จะเกิดในอีก 3 2 1 นะครับผมและตอนนี้ฮิวได้ครับผมและเก็บได้นะครับ และฝั่งตรงข้ามก็เกิดเหมือนกันครับผมและทางเคนจิโดดเข้ามาคนเดียวอย่างนี้ยังไงครับเขามี4นะครับเขามี4ครับผมยังครับผมตอนนี้เลือดบอสอยู่ที่ประมาณ20 18%ตอนนี้ และตรงนี้ซอรี่พยายามตีเข้าไปใส่บอสตีเข้าอัดบอส และตรงนี้ตีหอกก็พยายามตีพยายามตีตีไม่สนเพื่อน ตีไม่สนเพื่อนบอสแตกครับผม และตอนนี้ บอสจะเป็นของใครครับ และตอนนี้ครับผมทาง jiritsu นำอยู่ 5,600 ครับ และทางฝั่งของ
欢迎说的太方所未免无趣，人贪者破，是时候收拾残局了。
เสือสันหลังนี่มีอยู่ 4,380 นะครับผม และตอนนี้ครับผมทางฝั่งซอรี่
此反为天赐之时。
ซอรี่โดดอยู่ข้างบน โดดอยู่ข้างบน ขออีกหน่อย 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 โอ้โห แตกไป2แตกไป3และตรงนี้ยำครับผมยำตรงกลางยำตรงกลางทางของ jiritsu ตอนนี้ยังแทบไม่มีคนตายเลยครับผมดูจากสกอร์ตอนนี้ครับผม คนที่ kill ได้ที่หนึ่งจะเป็นไลอันนะครับผมของทางฝั่งฝ่ายตรงข้ามครับ ซึ่ง ทางฝั่ง เสือสันหลังครับ ตอนนี้ยัง kill อยู่ที่6นะครับผม โอเคจบครับ ซึ่ง